สวัสดีพี่ๆ FC ช่องใจรักพระเครื่องทุกท่านนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางช่องเรานะครับใจรักพระเครื่องนะครับแบ่งปันพระดีๆตลอดกาลนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าหาบูชาพระจากทางช่องใจรักพระเครื่องนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1นะครับรายการที่1นะครับเป็นประคำมือนะครับพี่เป็นประคำมือหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้ประคำนะพี่มันจะมีทั้ง งาทั้งกะลานะครับแล้วทั้งเขี้ยวนะครับแล้วก็เป็นเขาแกะนะครับนี่จะเป็น4อย่างนะครับจะเป็น4อย่างนะครับอยู่ในกำไล จะอยู่ในประคำข้อมือนะพี่จะมีทั้งเขาทั้งกะลาทั้งงาทั้งเขี้ยวนะครับแกะเก่าๆเลยพี่เป็นเม็ด ประคำข้อมือนะครับของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเก่าๆแบบนี้หายากนะครับได้มา บ้านๆเลยก็ว่าได้นะครับพี่ได้มาบ้านๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะพี่ดูดิเก่าๆเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับประคำข้อมือนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับลองเปิด search Google ดูได้นะครับพี่มีตรงตามตำราแน่นอน สำหรับประคำข้อมือชุดนี้นะครับเอาไป 1,400 บาทนะครับพี่ขอ 1,400 บาทนะครับเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ รายการต่อมานะเป็นแผ่นกระดานชนวนนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่อันนี้เป็นแผ่นกระดานชนวนนะครับที่เขียนจานยันอักขระไว้ทั่วเลยนะครับพี่นี่เป็นการจานยันอักขระลงไปในแผ่นกระดานนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนะครับเขาจะไม่มีกระดาษสมุดปากกานะครับการเขียนยันหรือว่าการ จดตำราต่างๆนะจะต้องอาศัยกระดานชนวนแบบนี้เลยนะครับพี่กระดานชนวนเก่าของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่วัดหนองโพนะครับนี่พี่ดูนะร่องรอยการจานนะครับด้านหน้าจะเป็นพระพุทธนั่งพนมมือแบบนี้เลยนะครับพี่เก่าสวยนะครับเก่าสวยแล้วยันเยินนะพี่ชัดเจนสวยงามเดิมๆเลยนะพี่สำหรับกระดานชนวนหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะครับเอาไป 1,100 บาทนะครับกระดานชนวนนะครับเก่าๆเลยพี่ เก่าๆนะขอ 1,100 บาท รายการต่อมานะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับมาพร้อมซีลเดิมๆซองเดิมๆแล้วก็จะมีกระดาษแบบว่าจากทางวัดเลยนะครับจะมีกระดาษทางวัดเลยเดี๋ยวผมให้ดูพระก่อน ให้ดูพระก่อนดีกว่าเป็นพระปั๊มนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับพี่เป็นพระปั๊มหลังหนังสือนะครับสวยเก่าเดิมๆนะครับร่องรอยการปั๊มนะพี่ดูดิฟันตรงฟันตัดนะคมๆนะพี่นะคมๆเลยนะครับแล้วดูนะครับ เส้นสายลายยันความคมชัดนะครับดูหน้าดูตาพระนะพี่แล้วดูรอยปิ้นนะพี่มีขี้มูกด้วยนะครับองค์นี้ไม่รู้ว่าเป็นบล็อกนิยมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นบล็อกนิยมเปล่าเขียนว่าหลวงพ่อทวดนะครับ วัดพังเกียนะครับพี่วัดพังเทียพังเกียนะพี่เป็นหลังหนังสือแบบนี้พี่ไม่รู้ออกปีไหนนะแล้วหลังเป็นวงเดือนด้วยพี่ แล้วหลังเป็นวงเดือนด้วยนะพี่นะ เก่าสวยเดิมๆเลยนะครับแล้วมาพร้อม ซีลเดิมๆจากวัดนะพี่จากถุงเดิมๆนะพี่ เดี๋ยวลองดูนะครับลองดู แกะค่อนข้างยากนะครับแกะค่อนข้างยาก เป็นพระคาถาปลุกเสกนะครับสมเด็จหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่ วัดช่างให้อำเภอโคกโพนะครับจังหวัดปัตตานีนะครับนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะครับพี่นี่มากระดาษเดิมๆเลยพี่นะมากระดาษเดิมๆเลยนะครับ จากวัดเลยนะครับพี่สำหรับหลวงปู่ทวด หลังหนังสือองค์นี้นะครับหลังหนังสือองค์นี้นะครับเอาไป900บาทพอนะพี่นะขอ900บาทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาต ใส่ซีลแป๊บหนึ่งนะครับใส่ซีล โอ้ใส่ค่อนข้างใหญ่นะพี่นะโอ้โหเสียเวลาพี่ๆนะครับ รบกวนเวลานิดนึงนะพี่รบกวนนิดนึงนะครับ โอ้ถุงขาดแล้ว รายการต่อมานะครับเป็นภาพถ่ายนะครับอัดกระจกนะครับของหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นภาพถ่ายขาวดำนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับดูนะครับเส้นสายอักขระนะครับตัวหนังสือลายยันต์ต่างๆนะครับความคมชัดความชัดเจนนะพี่คมมากนะครับและเก่ามากนะพี่สำหรับภาพถ่ายนะครับหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับเลี่ยมจับขอบเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่เลี่ยมจับขอบเงินเก่าๆแบบนี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ องค์นี้ขอ 1,000 บาทนะครับสำหรับภาพถ่ายหลวงพ่อจงนะครับขอ 1,000 บาท ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นนะครับวัดบางมอนนะครับเป็นเกจิอาจารย์นะครับของหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับเหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับเก่าจริงนะครับพี่เก่าจริงนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นนะครับวัดบางมอนนะครับพี่นี่ดูนะครับเป็นเกจิยุคเก่านะเป็นเกจิยุคเก่าเลยนะครับและดูคราบเบ้านะพี่ โอ้โหคราบเบ้าเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นนะครับวัดบางมอนนะครับดูเนื้อหาโลหะนะครับ เก่าจริงนะครับไม่ได้โกหกไม่ได้แหกตากันนะพี่ดูกันนะครับค่อยๆพิจารณากันไปเป็นทีละสัดส่วนนะครับข้างๆมีร่องรอยการประกบนะครับมีการแทงตะไบด้วยพี่นี่ ดูง่ายๆนะครับองค์นี้ขอ800บาทนะครับขอ800บาท รายการต่อมานะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดสุทัศน์นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อรุ่นแรกนะครับวัดสุทัศน์นะครับพี่ดูนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับเม็ดหูดเม็ดเดือดและคราบเบ้าคราบออกไซด์นะครับพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสวยเดิมๆแบบนี้แล้วเลี่ยมจับขอบด้วยพี่เลี่ยมจับขอบเงินโบราณนะครับใช้เก่าๆเลยพี่เลี่ยมจับขอบเงินใช้เก่านะครับองค์นี้เอาไป900บาทนะครับขอค่าเงินนิดหน่อยนะครับ900บาทนะครับไม่แพงนะครับต่อมานะเป็นพระกิ่งหน้าไทยนะครับพระสังฆราชแพรนะครับวัดสุทัศน์นะครับ 2482นะครับองค์นี้หล่อสวยนะครับแล้วเป็นพระที่เขาเลี่ยมใช้เก่าด้วยนะครับเป็นพระเลี่ยมทองใช้เก่านะครับเป็นกริ่งหน้าไทยนะพระสังฆราชแพรนะพี่ดูดิเม็ดบงเม็ดบัวนะครับร่องรอยการหล่อนะครับเนื้อโลหะพระเนี่ยจัดจ้านนะครับเนื้อโลหะพระจัดจ้านนะพี่นะนี่โอ้โหไม่ต้อง ปิดเลนส์ซ่อนบังกันนะครับเปิดแบบ ให้ดูทุกสัดส่วนองศานะครับของพระนะครับผิวออกมันเทศนะองค์นี้ผิวจัดๆเลยนะครับสำหรับพระกิ่งหน้าไทยพระสังฆราชแพรนะครับ2482องค์นี้เอา900บาทนะครับขอ900บาท ต่อมานะเป็นตะกรุดนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับพี่เป็นตะกรุดโทนหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่เป็นตะกรุดเก่านะครับแล้วดูนะครับร่องรอยการจานยันอักขระนะครับนี่ เก่าๆสวยๆนะครับมีการจานนะครับนี่ดูร่องรอยการจานนะแผ่วๆแบบนี้นะครับแผ่วๆแบบนี้นะครับแล้วเป็นจานจริงๆนะครับพี่เป็นรอยลายมือจานเก่าๆสวยๆนะครับนี่สำหรับตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับดอกนี้เป็นฝาบาทนะครับพี่เก่าจริงอะไรจริงนะครับนี่ดูอั่วนะครับอั่วเก่าๆนะพี่เก่าจริงอะไรจริงนะครับดอกนี้นะครับ นี่ดอกนี้เอาไป 1,200 บาทนะครับสำหรับตะกรุดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพขอ 1,200 บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่าลองพิจารณาดูนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเดิมวัดดอนหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหรือเปล่าลองพิจารณาดูนะครับเส้นสายลายยันความคมชัดนะครับแล้วความชัดเจนของเหรียญนะพี่เหรียญคมชัดนะครับดูร่องรอยการปั๊มตามซอกนะครับนี่คมๆเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญปั๊มรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้เอา800บาทนะครับพี่ขอ800บาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะครับเป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อนวะปี19นะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับแล้วมาดูร่องรอยความคมชัดความชัดเจนนะครับเหรียญเก่านะครับดูนะพี่ ดูนะครับร่องรอยความคมชัดนะครับ ของเหรียญนะครับเป็นเหรียญเก่าๆมีร่องรอยการจานยันนะครับมีการจานยันบริเวณขอบเหรียญนะพี่และดูร่องรอยการอัดกระแทกนะครับดูโค้ดคมๆนะครับเป็นเหรียญเนื้อนวะรุ่นสร้างบารมีปี19นะครับพี่ เหรียญนี้ผิวสวยมากนะครับผิวสวยมากนะผิวออกพิงโกเลยนะครับพี่แล้วดูเส้นสายลายยันนะครับคมชัดลึกนะครับแบบนี้ องค์นี้นะครับขอ 1,800 บาทนะครับ เหรียญรุ่นสร้างบารมีนะครับเนื้อนวะขอ 1,800 บาท รายการต่อมานะครับเป็นอกเขาเรียกว่าอกเรานะพี่นะเป็นอกเรานะครับอันนี้น่าจะเป็นของ วัดใหญ่นะครับพิษณุโลกนะเป็นวัดราชบูรณะนะครับ หรือว่าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะเป็นอกราวปั๊มนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่หนุมานแบกบุษบกนะครับแล้วคมๆเก่าๆนะครับตรงด้านปลายนะพี่เขาจะเชื่อมห่วงเก่าๆนะครับเชื่อมด้วยเงินน้อยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ เชื่อมด้วยเงินอันน้อยๆแบบนี้นะครับสำหรับ อกราวปั๊มเก่านะครับของวัดราชบูรณะนะครับพิษณุโลกนะครับพี่หรือว่าวัดใหญ่ ของเรานั่นเองนะครับพี่แบบนี้เลยนะพี่นะเก่าสวยนะครับเอาไป900บาทนะครับอันนี้เอา900บาทอกราวปั๊มนะครับ ต่อมานะเป็น พระจิตรลดานะครับในหลวงนะครับปี09นะครับพี่เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับของในหลวงนะครับพี่ดูนะครับพระสวยนะพิมพ์เพิ่มคมชัดลึกนะครับมวลสารจัดจ้านนะครับและดูร่องรอยนะครับความเก่าความคมชัดนะครับพี่พระในตามซอกนะครับคมชัดลึกเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จจิตรลดานะครับของในหลวงนะครับปี09นะครับข้างหลังทาทองแบบนี้สวยๆด้วยนะครับพี่ข้างหลังทาทองสวยๆด้วยนะครับองค์นี้ขอ800บาทนะครับขอ800บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญ ครบรอบนะครับ8รอบนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เขาเรียกเป็นเหรียญอะไร นาคปรกป่ะพี่เป็นเหรียญนาคปรกนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับผิวไฟเลยนะครับพี่ผิวไฟสวยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับและดูเส้นขนแมวนะครับนี่เส้นขนแมวนะครับวิ่งทั่วๆเลยนะครับพี่วิ่งทั่วๆสวยๆเลยนะครับเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนี้เอาไป900บาทนะครับพี่ขอ900บาท รายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับสามเกลนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับพี่เป็นปิดตาสามเกลหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับดูร่องรอยความเก่าความคมชัดของพิมพ์นะครับพี่พิมพ์เก่าสวยมากนะครับสำหรับรูปหล่อสามเกลนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับองค์นี้เอาไป800บาทพอนะพี่นะเอาไป800บาทพอนะพี่นะ รายการต่อมานะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดใหญ่นะครับ เป็นเตารีดใหญ่นะครับปั๊มซ้ำนะครับพี่ปี05นะครับเป็นเตารีดใหญ่ปั๊มซ้ำปี05นะครับดูร่องรอยความเก่าคราบเบ้าของโลหะนะครับดูเบอร์ตะไบที่แทงนะครับและดูความเก่านะพี่ตามซอกนะครับจะเป็นคราบเขม่าคราบคาร์เบ้าเลยพี่เนี่ยเป็นคราบคาร์บอนเดิมๆนะครับแล้วใบหน้าใบตาพระในดูนะครับคมชัดนะครับคมชัด คมชัดแบบนี้เลยนะครับพี่สำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดปี05นะปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้สวยเดิมๆนะครับคลาสสิกเลยนะครับพี่ องค์นี้สวยเดิมคลาสสิกนะครับร่องรอยการแทงตะไบเป็นธรรมชาติมากนะครับ เอาไป900บาทนะพี่นะองค์นี้ขอ900บาทนะครับ รายการต่อมานะครับพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะครับ วัดสวนขันนะครับ องค์นี้มีปักหมุดนะครับ บริเวณในหัวเข่านะพี่บริเวณหัวเข่าจะมีหมุดปักนะครับ แล้วดูนะครับร่องรอยการแปะทองเก่าๆนะพี่เขามีแปะทองเก่าๆสวยๆด้วยนะครับ พระออกผิวแบบทองลูกบวบนะครับ ใต้ฐานมีโค้ดตัวอุนะครับ แล้วดูเบอร์ตะไบนะครับ เบอร์ตะไบเก่าๆนะครับ เบอร์ตะไบเก่าๆนะพี่แทงตะไบเก็บงานใต้ฐานนะครับ เป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับ องค์นี้นี่พระสวยนะครับ หน้าลิงนะครับพี่หน้าลิงนะครับ ดูร่องรอยการหล่อนะครับ ตามซอกผิวขึ้นน้ำทองนะครับพี่ผิวขึ้นน้ำทองและด้านหลังแปะทองเก่าๆด้วยพี่นะ แปะทองเก่าๆนะพี่ องค์นี้ขอ 1,000 บาทนะครับ ขอ 1,000 บาทนะพี่นะ รายการต่อมานะครับเป็น ไม้แกะนะครับ เป็นไม้แกะพระปิตานะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ก้นมีอุชฌานรงค์นะครับพี่ เป็นไม้แกะปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ก้นอุชฌานรงค์นะครับ เป็นไม้แกะเก่าๆศิลปะโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูร่องรอยความเก่านะพี่ ดูร่องรอยความเก่านะพี่ เก่าจริงอะไรจริงนะครับ แบบนี้ เก่าจริงอะไรจริงนะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับ องค์นี้ขอ 1,000 บาทนะครับ ขอ 1,000 บาท รายการต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อหินนะครับ รุ่นแรกนะครับ วัดสนมนะครับ จังหวัดระยองนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะครับ รูปหล่อเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้ดูง่ายมากนะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อหินรุ่นแรกนะครับ ดูนะพี่คราบบงคราบเบ้านะครับนี่ดูคราบดินขี้วัวนะครับ ดูคราบดินขี้วัวนะพี่ ในซอกนะพี่เขียวๆเลยนะครับ แล้วดูหลุมกรวดหลุมทรายนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายหนึ่งองค์นะครับ หน้าตาติดชัดนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อหินนะครับ วัดหนองสนมนะครับ จังหวัดระยองนะครับ เป็นพระอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความสวยเดิมนะครับ แล้วก็ ดูร่องรอยการหล่อนะครับ แบบนี้ชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ 900 บาทนะกันพี่ ขอ 900 บาทนะกันพี่ รูปหล่อหลวงพ่อหินนะ เอา 900 บาทนะพี่นะ รายการต่อมานะเป็นงบน้ำอ้อยนะครับ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะครับ เก่าๆนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเกจิท่านไหนนะครับ น่าจะเป็นเกจินะพี่นะ น่าจะไม่ได้ ลงกุลงอะไรนะพี่นะ เพราะว่ามีดูจากร่องรอยการจานนะพี่ มันมีรอยลายมือจานนะครับ เป็นครูบาแถวเหนือหรือเปล่า เป็นสายเหนือหรือเปล่าสำหรับงบน้ำอ้อยองค์นี้นะครับนี่ แล้วดูนะครับ พระแท้นะครับพี่ แบบนี้เป็นพระแท้แน่นอนนะครับ เอาไป 400 บาทนะพี่นะ ขอ 400 บาทแล้วกันงบน้ำอ้อยองค์นี้นะ ขอ 400 บาท รายการต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี่ปลานะครับ เป็นพิมพ์ขี่ปลานะครับพี่ ดูร่องรอยความเก่านะครับ เนื้อหาพระนี่พี่โอ้โห เก่าๆก่อนๆเลยพี่ มวลสารนะพี่นะ เม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับ เนื้อดินละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วดูร่องรอยการงัดผงพุทธคุณนะครับนี่ แล้วดู ผงพุทธคุณนะครับ อุดแบบนี้นะครับพี่ร่องรอยการงัดนะครับ มีรอยปาดรอยลายแบบชัดเจนนะครับเนื้อหาพระเก่าๆนะครับพิมพ์คมชัดลึกนะครับองค์นี้ขอ900บาทนะครับพิมพ์ขีดปลาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับขอ900บาทต่อมานะเป็นพระสมเด็จ100ปีนะครับวัดระฆังนะครับพี่ข้างหลังปั๊มตายางแดงๆเดิมๆจากวัดเลยนะครับปั๊มตายางเดิมๆยังอยู่เลยนะพี่นะและดูร่องรอยครับเป็นร่องรอยปูไต่นะครับแล้วก็มวลสารต่างๆนะครับนี่ดูนะครับเก่าสวยจริงนะครับสำหรับองค์นี้เก่าสวยจริงนะครับและดูเม็ดบอลนะครับพี่นี่ บริเวณด้านฐานนะครับบริเวณซ้ายมือดาวขวาองค์พระนะครับเม็ดมวลสารดำๆนะครับพี่ดำๆนะครับนี่เก่าๆสวยๆนะครับหน้าตาพระติดคมชัดนะครับพระสมเด็จ100ปีพิมพ์ใหญ่วัดระฆังปี15เอาไป900บาทนะครับขอ900บาท ต่อมานะเป็นพระนางพญานะครับเป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์ เข่าโค้งปะเป็นพิมพ์เข่าโค้งปะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะแล้วพระในหน้าตาติดชัดนะหูติดชัดนะพี่นะเนื้อหาเก่าสวยมากนะครับดูพวกเม็ดแร่เม็ดกรวดนะพี่ดูพวกแร่พวกกรวดนะพี่เก่าๆเลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเอา700บาทนางพญาองค์นี้ขอ700บาท แบ่งได้แบ่งแล้วนะครับต่อมานะเป็นพระ ปกใบมะขามนะครับของ จตุรพิธพรชัยนะเป็นปกใบมะขามนะครับของรุ่นจตุรพิธพรชัยนะครับที่ จัดสร้างที่หลายๆเกจิอะพี่ที่มีทั้งหลวงพ่อกวยหลวงปู่ศรีหลวงปู่นาย เนี่ยพี่ดูเลยปี17นะครับเป็นปกใบมะขามรุ่นจตุรพิธพรชัยนะครับ องค์นี้เอาไป700บาทเอาไป700บาทนะครับค่าแป้ง เจิมเดิมๆยังอยู่เลยนะพี่นะค่าแป้งเจิมเดิมๆยังอยู่เลยนะครับสำหรับ ปกใบมะขามจตุรพิธพรชัยนะเอา700บาทนะพี่มาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับ ต่อมานะเป็นรูปหล่อนะครับเป็นพระปั๊มนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับพี่เป็นพระปั๊มเก่าๆนะครับมีอุดกริ่ง กิ่งดังลั่นๆนะครับพี่กิ่งดังลั่นๆเนื้อทองเหลืองสวยๆนะครับเป็นพระปั๊มนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่ องค์นี้นะครับพระปั๊มเก่าสวยนะครับร่องรอยการปั๊มนะครับขอบข้างนะครับนี่รอยปิ้นปิ้นปิ้นหลังนะครับแล้วดูดิพี่นี่ เก็บบ้านๆจริงนะครับเก็บบ้านๆจริงยังมีเชือกมีอะไรติดอยู่เลยนะพี่นะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับองค์นี้เอาไป800บาทองค์นี้ขอ800บาท ต่อมานะเป็นเหรียญปั๊มรองพิมพ์นะครับเนื้อตะกั่วนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับพี่เป็นเหรียญปั๊มนะครับหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นปั๊มรองพิมพ์นะครับแล้วเหรียญเขานะครับเขาจะจานยันอักขระนะครับเป็นรอยลายมือแบบทั่วๆเหรียญเลยนะพี่นะตรงไหนมีพื้นที่ว่างเขาก็จะจานลงไปนะครับพี่เส้นสายลายยันพระหรือความคมชัดนะครับพี่คมชัดลึกอยู่แล้วนะครับคมชัดลึกอยู่แล้วนะครับแล้วดูยันหนุมานด้านซ้ายนะครับนี่คมๆแบบนี้เลยคมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญปั๊มรองพิมพ์นะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับพี่แบบนี้ขอ 1,400 บาทนะครับขอ 1,400 บาทนะครับเพราะว่าจานโหดเหลือเกินเอาไป 1,400 นะพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่น4นะครับน่าจะเป็นรุ่น4นะครับนี่ดูนะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆสวยๆคมๆแบบนี้นะครับพี่เหรียญเก่าสวยนะครับสภาพผ่านการใช้นิดนึงนะครับสภาพผ่านการใช้นิดนึงนะเป็นเหรียญรุ่น4นะเป็นเหรียญรุ่น4นะพี่นะเหรียญนี้เอาไป700 บาทพอนะครับเอา700 บาทพอนะพี่นะ รายการต่อมานะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเลยนะครับองค์นี้นะเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับพี่เป็นพิมพ์นิยมบีนะครับและดูร่องรอยการใช้นะครับร่องรอยคราบเบ้าต่างๆนะครับแล้วดูนี่พวกสังกติเนี่ยพี่นี่จีวรเนี่ยพี่คมกริบนะครับนี่ ลึกๆคมๆเลยพี่แล้วดูหน้าดูตาเนี่ยพี่ขนาดพระใช้นะครับ ในตานะครับหรือว่าจะเป็นปากนะครับยังคมชัดอยู่เลยนะพี่ยังคมชัดอยู่เลยและด้านหลังนะครับ เศียรท่านเนี่ยพี่จะเหมือนบาทคว่ำนะครับจะเหมือนบาทคว่ำนะแล้วดูเนื้อพระนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยเก่าๆแล้วมีรอยช่อนะครับพระขึ้นเกล็ดกระดี่ทั่วๆเลยนะครับ องค์นี้เอาไป900 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยมพิมพ์บีนะครับ เอาไป900 บาทนะครับเก่าสวยจริงนะครับของ900 บาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลัวนะครับ ชุติณโลนะครับพี่เป็นเขียนว่าที่ระลึกงานผูกพัทธสีมานะวัดโคสิตารามนะครับพี่ เป็นเหรียญที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดโคสิตารามดูร่องรอยการจานดูร่องรอยการจานการปั๊มนะครับ เหรียญคมสวยนะครับพี่เหรียญคมสวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับพี่เหรียญนี้ผมขอ800 บาทพอเนาะขอ800 บาทพอพี่เหรียญเนี่ยที่ระลึกผูกพัทธสีมานะวัดโคสิตารามเอา800 บาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะครับวัดช่องลมนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ2461นะครับเหรียญตัดขอบข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าสวยๆนะครับพี่เหรียญเชื่อมเก่าสวยๆนะครับเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะพี่ดูนะครับขอบข้างตัดกระบอกเดิมๆนะครับ2461กระไหล่ทองจี๊ดๆนะครับกระไหล่ทองจี๊ดๆเอาไป 1,000 บาท เอา 1,000 บาทพอนะพี่นะ รายการต่อมานะเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกรักนะพิมพ์ว่าวจุรานะพี่นะพิมพ์ว่าวจุรานะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะเป็นปิดตาเนื้อผงคุกรักนะปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆนะครับเอาไป 1,000 บาท เอาไป 1,000 บาทนะพี่นะปิดตานะครับว่าวจุรานะปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะผงคุกรักเอา 1,000 บาท รายการต่อมานะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเนื้ออัปปาก้านะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าเก่าๆเดิมๆคราบสาสนิมแดงๆนะพี่คราบสาสนิมแดงๆขึ้นนะครับแล้วดูตัวหนังสือนะพี่ดูตัวรอยลายยันต์ต่างๆคมชัดนะเป็นพระปั๊มที่แบบว่าคมสวยเดิมนะครับคมสวยเดิมนะครับนี่ดูร่องรอยการแทงตะไบเก่าๆมีการจานยันพุทธซ้อนนะครับ เต็มเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์อะไรนะพี่นะเป็นพิมพ์อะไรเดี๋ยวลองน่าจะเป็นพิมพ์ A ด้วยนะพี่นะ เป็นพิมพ์ A นะครับแบบนี้เป็นพิมพ์ A นะครับเป็น พระปั๊มหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพนะครับเป็นพิมพ์ A เนื้ออัปปาก้านะครับก้นมีจานยันพุทธซ้อนนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับเอาไป900บาทขอ900บาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญหล่อนะครับ วัดระฆังหลังค้อนนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าจริงครับพี่เหรียญนี้เหรียญหล่อเก่าจริงๆนะครับนี่ดูนะครับเก่าไม่เก่าพี่ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเหรียญหล่อเก่านี่ต้องแบบนี้นะครับเนื้อหา โลหะความเก่าคราบคาเมาคราบเบ้านะครับต้องแบบนี้เลยเหรียญหล่อวัดระฆังหลังค้อนนะครับเหรียญนี้เอาไป900บาท เหรียญนี้เอาไป900บาทเก่าๆแบบนี้พี่ เนี่ยเก่าจริงแล้วดูง่ายด้วยเอาไป900บาทนะพี่นะ รายการต่อมานะครับเป็นเขี้ยวเสือแกะเก่านะครับเป็นเขี้ยวเสือแกะเก่านะครับหลวงพ่อปานนะครับแบบนี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียนะครับเป็นเขี้ยวเสือแงนหลังนะพี่เป็นเสือแงนหลังนะดูการแกะนะพี่ผิวฉ่ำวาวเลยครับแล้วดูรอยลั่นนะครับรอยลั่นรอยร้าวนะพี่นี่ลั่นๆเลยนะครับเขี้ยวลั่นๆเลยนะครับสำหรับเขี้ยวเสือแกะเก่าๆนะครับและดูเลี่ยมเลยพี่ โอ้โหเลี่ยมแบบนี้ไม่ต้องพูด เลี่ยมแบบนี้ไม่ต้องพูดเก่าจริง เลี่ยมแบบนี้เก่าจริงนะครับเลี่ยมแบบนี้เก่าจริงเอาไป 1,000 บาทนะครับสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียเอาไป 1,000 บาทรายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตก อันนี้เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกและดูนะครับร่องรอยการใช้นะครับร่องรอยการใช้นะครับพี่นี่มีคราบเหงื่อคราบใครนะครับพระไม่ได้แบบว่า หล่อแล้วเอามาขายกันนะครับพี่มีร่องรอยการใช้นะครับคราบตะกันเขียวๆนะครับด้านหลังนะครับดูร่องรอยไอ้ลายยันเขานะครับคมๆนะครับพี่คมๆนะครับคมๆเลยนะครับพี่ ตัวอะกับตัวอุคมๆนะครับรูปหล่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะครับองค์นี้เอาไป 1,000 บาทองค์นี้ขอ 1,000 บาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะบริสุทธโธนะรุ่นสร้างบารมีปี 19นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับได้มา2เหรียญนะครับมีทั้งทองแดงแล้วก็นวะนะครับวันนี้มีทั้งทองแดงแล้วก็นวะนะครับดูร่องรอยการจานนะพี่ ดูร่องรอยการจานนะพี่คมคมชัดๆนะครับแล้วเหรียญนี้เหมือนไม่ผ่านการใช้เลย เหรียญนี้เหมือนไม่ผ่านการใช้เลยพี่นี่เหรียญเก่าสวยๆนะครับชัดเจนนะครับดูร่องรอยการปิ้นที่หูนะครับนี่รอยเจาะนะครับเดิมๆเลยครับเหรียญสภาพใช้นิดเดียวเหรียญสภาพใช้นิดเดียวนะครับเหรียญนี้เอาไป 1,100 บาทนะครับขอ 1,100 บาท รายการต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับรุ่นหนึ่งนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับลมดำเดิมๆนะพี่ลมดำเดิมๆนะพี่เหรียญนี้เอาไป700 บาทแล้วกัน เหรียญนี้เอาไป700 บาทแล้วกันพี่นี่เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับวัดสวนขันเนี่ย ขอ700 บาทนะครับขอ700 บาทเนี่ย เอาไป700รายการต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อปานนะเป็นคุดผีเสื้อนะครับเป็นพิมพ์คุดผีเสื้อนะครับดูร่องรอยการปาดไม้ด้านหลังนะครับนี่ร่องรอยการปาดไม้ด้านหลังนะครับเก่าๆเลยพี่คราบลาคราบปาดนะครับคราบมวลสารนะครับแล้วดูร่องรอยการอุดผงนะครับนี่ผงเก่าๆนะครับแล้วพิมพ์พระนะพี่ไม่ต้องกลัวนะครับพิมพ์คมชัดลึกนะครับสำหรับคุดผีเสื้อหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับองค์นี้พิมพ์เพิ่มคมชัดลึกนะครับ พิมพ์เพิ่มคมชัดลึกนะครับ เอาไป900บาทนะครับเอาไป900บาทต่อรองได้นะครับขอ900รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับอุดรธานีนะครับเนื้ออัปปาก้านะพี่เหรียญปี2509นะครับเป็นเหรียญปี2509นะพี่ดูนะครับเส้นสายลายยันความคมชัด คมชัดอยู่แล้วนะครับพี่เหรียญคมชัดอยู่แล้วนะครับพี่นี่เก่าๆสวยๆนะพี่ฟันตัดแบบนี้พี่ตัดแบบครึ่งซีกนะครับ นี่วัดถ้ำกองเพลนะครับ อุดรธานีนะครับเอาไป600บาท เอาไป600บาทนะพี่นะ ต่อมานะครับเป็นแหนบนะครับเป็นแหนบนะครับพระพุทธโสธรนะครับแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเนื้อเงินนะครับพี่เป็นแหนบพระพุทธโสธรนะครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยนะเอาไว้ติดเหน็บกระเป๋าเสื้อได้เลยนะครับนี่ เป็นแหนบนะครับข้างหลังเขียนว่า8ริ้วนะครับเป็นแหนบพระพุทธโสธรนะครับแบบนี้เอา800บาท แบบนี้เอา800บาทนะเป็นอัปปาก้าหรือเป็นเงินพี่ลองเอาไปลุ้นเอาไปดูกันเอานะเอา800บาทพอนะพี่ ต่อมานะเป็นพระ พิมพ์กุคองตะเคียนนะเป็นพระหลวงพ่อเนียมนะพิมพ์พระกิ่งคองตะเคียนนะครับพี่เป็นพระกิ่งคองตะเคียนนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับที่ได้มานะครับเป็นพิมพ์พระกิ่งคองตะเคียนนะครับของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆนะเป็นองค์ที่2ที่ได้มานะพี่นะเป็นองค์ที่2นะครับองค์นี้เอาไป900บาท องค์นี้เอาไป900บาทนะพระกิ่งคองตะเคียนนะครับ พิมพ์พระกิ่งคองตะเคียนของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเอาไป900ต่อมานะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อค้ามนะครับวัดพระเงินนะครับพี่เป็นพระเนื้อผงยาจินดามณีนะ นี่ ใช่หรือเปล่า นี่และด้านหลังนะครับเขียนว่าหลวงปู่อะไรไม่รู้พี่เอาละ ไม่น่าจะใช่หลวงพ่อค้ามนะ ไม่น่าจะใช่หลวงพ่อค้ามวัดพระเงินนะ ผมน่าจะดูผิดนะพี่นะขออภัยกันด้วยนะครับอันนี้ขอโทษพี่ๆ FC เลยนะครับไม่รู้เป็นที่ไหนแล้วกันพี่เอาเป็นไม่รู้ที่แล้วกันเอาเป็นไม่รู้ที่นะผมเพิ่งเห็นด้านหลังเหมือนกันนะครับเอา400บาทนะครับพี่พระเนื้อผงยาจินดามณีนะพี่เป็นสมเด็จรูปทรงแบบนี้ครับเอา400บาท ต่อมานะเป็นพระปิดตานะครับเนื้อสำริดเก่าๆนะพี่นะเป็นปิดตาปิดหน้าปิดหลังนะครับและดูมีจานนะครับมีจานนะครับมีจานนะครับเป็นปิดหน้าปิดหลังแบบนี้นะครับสำหรับปิดตาเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้นะครับเอาไป700บาทเอาไป700บาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับอายุ126ปีนะครับ อายุ126ปีนะครับเหรียญนี้เอาไป900บาทเนี่ยรมดำเดิมๆนะครับรมดำเดิมๆเส้นขนแมววิ่งเดิมๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีมหาราชนะครับพี่ฉันทสิรินะครับและดูร่องรอยฟันตัดนะครับ นี่ดูตัวตรงตัวตัดนะครับเหรียญเดิมนะครับนี่โค้ดคมๆแบบนี้เลยโค้ดคมๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับเป็นเหรียญมหาราชนะครับอายุ126ปีนะครับเอาไป900บาท ต่อมารายการสุดท้ายนะครับพี่รายการสุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นพระพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์อาปาเช่แข้งขีดนะครับเป็นพิมพ์อาปาเช่แข้งขีดนะครับค่าเบ้าสวยพระสวยเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับพี่องค์นี้ขอ800บาท องค์นี้เอาไป800บาทพอนะพี่นะเป็นพิมพ์อาปาเช่นะปี05ขอ800บาทค่าเบ้าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยหน้าตายังคมชัดนะครับเอาไป800นะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดโทรเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ